สวัสดีครับ ผมจะพาพี่น้องมาชมรองเท้าที่มันแตกแล้วครับ ใช้งานบ่ได้ แต่ว่าในวันนี้ผมจะบ่ทันทิ้งครับ ผมจะเอามาทำเป็นรองเท้าไปใส่อีกครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
ยังใส่ได้อีกนานอยู่ครับนี่ คือพื้นมันยังใส่ได้อยู่ครับ แต่ว่ามันจะแตกตรงนี้ครับ คือเราจะมาทำใหม่ เป็นอีกรูปแบบใหม่ครับ นี่คือเป็นรองเท้าบูทครับ ใช้งานบ่ได้อีกแล้วครับ เดี๋ยวมาเริ่มวิธีทำกันเลยครับ ทำกันไปใส่ใหม่ครับ บางครั้งเฮาก็บ่จำเป็นจะซื้อใหม่ก็ได้ครับ เดี๋ยวใส่อันเก่าไปก่อนครับ ทำมันแตก ทำเป็นรองเท้าอีกแบบ รูปแบบใหม่ครับ ครับ พื้นมันยังใช้งานได้อยู่ครับ ไปเอาทำไปใส่ พอได้ใส่ครับ ดีกว่าเฮาจะถิ่มกันเปล่าๆ นี่ครับ ใส่ได้คือเก่าครับ นี่ครับ จะได้รองเท้าใส่อีกแบบหนึ่งครับ แต่ว่ามันจะบ่เป็นรองเท้าบูท เป็นรองเท้าซุบธรรมดาครับ ก็ใส่ได้อยู่แล้วครับ ดีกว่าเฮาถิ่มครับ ยังใส่ได้อีกนานอยู่ครับนี่ เพราะว่าพื้นมันยังดีครับ สำหรับการทำรองเท้าเก่าให้ได้ใส่ครับ กลับมาได้ใส่อีกคือเก่าครับ นี่ครับ สำหรับการทำรองเท้าเก่าครับ ให้มาได้ใช้งานคือเก่าครับ นี่ครับ แล้วแล้วครับนี่ ใส่ได้เป็นปกติครับ ใส่ไว้ เอาไว้ใส่ตามบ้านตามครัวเรือนเฮาย่างอยู่นำบ้านครับ เฮาบ่ไปไกล ใส่ได้ครับ ครับ สำหรับการทำรองเท้าเก่าให้เป็นรองเท้าใหม่ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ